คู่ที่หกของ Patong Fight Night ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ เพชรประเสริฐกับกาลิสครับ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เท่ากันส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อายุ สิบหก เท่ากันเลยครับ หก ไฟต์ครับ ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง นะครับ เพชรประเสริฐ โอ้โห ต้องบอกว่าสถิติดีครับ เพิ่งสะดุดแพ้ครั้งเดียว ในขณะที่กาลิสนั้น สิบ ไฟต์ครับ ชนะ แปด แพ้ สอง อื้อหือ นักชกจากคาซัคสถานนะครับ ซ้อมอยู่ที่ไททันมวยไทยครับ กาลิส ยาโรสลาฟครับ Petchprasert นี่เป็นนักชกจากพังงานะครับ
<laughs> อืมทางด้านมุมแดงก็บอกว่าทีมงานของคุณทศพลพี่อ้น
อ่า
<laughs>
เจ้าของร้านกาแฟดังที่ พังงา
พังงาอืมอืม
นะครับบรรยากาศดีมากครับ
อ่า
มีลำธารไหลผ่านนะครับ
โอ้โห <laughs> เพชรประเสริฐครับ หมู่หกบ้านบางลานครับอืม
หมู่หกบ้านบางลานนี่ครั้งแรกนี่เอา นักมวยหญิงมาก่อนนะครับ
อืม
ตะกัวเพชรมาก่อน แล้วก็ เนี่ยครับพอมีเวทีให้ชกเนี่ย นักมวยก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ มี มีนักมวยประมาณ ห้าหก คน
อืม
นะครับ ต้องถือว่าเป็น เป็นค่ายมวยที่หนึ่งในค่ายมวยที่ทางสนามมวยป่าตองให้การสนับสนุนนะครับ
อ่าครับก็ต้องช่วยกันสร้างนะครับอืม
ตอนนี้เนี่ย ทางดรชัยนันท์สุทธิกุลเนี่ย เดินสายไปมอบ นะครับ ไปมอบ อุปกรณ์มวย
อืม
นี่เพิ่งไปมาสองค่ายนะครับ ค่ายลูกบางพัด
อ่าครับผม
แล้วก็ค่ายคอบอมวยไทย ตอนนี้กำลังเล็งอยู่นะครับว่าค่ายไหนที่ มีคุณสมบัติ
ครับผม
ตรง
อืม
เราก็จะช่วยนะครับ
อ่าแล้วก็มาดูคู่ปิดท้ายรายการครับอืม
อืมอืม
คู่ที่ผ่านมานี่สุดมันเลยนะพี่อ้นนะ
โอ้โห
แล้วก็ทำสติอ่าชนะสองแพ้สองครับเสมอ คนละสองครั้งครับ
แต่ทางฝั่งของคนดูนี่ชนะน็อกนะ
อืม
<laughs> ต้องบวกไปอีกหนึ่งแต้ม
นะ
โอ้โหเอาละครับ
อ่าวันนี้ต้องบอกว่าเนื้อตัวกวนอูดูดีกว่าครับ
อือหือ วงในเขาขวามาครับ กาลิส อือหือเพชรประเสริฐก็โต้ด้วยขวาคืน อือหือยัดด้วยขวาแล้วตั้งกำแพงขาไว้เลยครับเพชรประเสริฐ
อ่าแล้วครับ จะเป็นเพชรประเสริฐหรือว่ากาลิสครับสูงยาวเหลือเกินครับโอ้โหครับ อายุนี่ สิบหก ปีเท่ากันครับ
อืมฮึ
อายุเท่ากัน
พยายามจะลงล่างแล้วครับเพชรประเสริฐ กาลิสขยับเข้ามา ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้โหพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาครับเพชรประเสริฐ กาลิสนั้นลงล่าง ออกอาวุธได้ หลากหลายเหมือนกันครับ
อืมแล้วก็นี่ครับมาตั้งศอกไว้ก่อนแล้วครับอืม โอ้โหครับสูงยาวมาเขาบอกสูงยาวเข่าดีครับเจอแข้งขวาก่อนครับ
อ่าเราพยายามจะเกี่ยวแล้วพยายามจะเททิ้งเลยครับ กาลิส เพชรประเสริฐโยกกาลิสถีบซ้าย
อืม อ่ารูปร่างเสียเปรียบหน่อยครับเพชรประเสริฐครับ
อืม
คนนี้ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์
เอาละครับกาลิสถีบซ้ายอีกแล้วครับอาศัย ช่วงชกที่ยาวกว่าแล้วครับ อ่าเพชรประเสริฐ อืมตวัดขวาสูงครับกาลิส
อ่าเพชรประเสริฐก็พยายามยังเฉยๆนะเพียงนะ
อืม
เก็บอาการก่อนครับ โดนนะโดนแหละครับแต่ว่าต้องเก็บอาการครับ
โอ้พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วครับเพชรประเสริฐ กาลิส โยกมาแข้งขวาขึ้นครับแล้วถีบซ้ายไว้
อ่า อ่าแล้วครับหัวใจน่าสอบผ่านอยู่แล้วครับเพชรประเสริฐครับ โอ้โห รวดเร็วเหลือเกินครับกาลิสครับนักชกจากคาซัคสถานครับ
คาซัคสถานนี่เวลาทำเขาทำเขาได้ดีนะครับ นักชกจากคาซัคสถานอุซเบกิสถานเนี่ยคีร์กิสถานเนี่ย
อืม
โอ้โหหมดยกครับ
เพราะฉะนั้นต้องดูการยืนระยะแหละครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับแลกหมัดเลยครับเพชรประเสริฐครับ <laughs> นี่วงในโอ้โหเจอกดเจอกระชากครับเสียบมาครับ เอาคืนครับ คุณมาผมไปเลยครับยอมที่ไหนครับเอางัดด้วยศอกเลยครับ แล้วก็ตวัดสูงเลยครับ กาลิก มาแข้งขวา
เอาละครับเดินทางมาสู่ยกที่สองนะครับ Petchprasert กับกาลิสครับ เมื่อกี้ผมค้างไว้นะครับว่านักชกคาซัคสถานคีร์กิสถานอุซเบกิสถาน
อืม
ที่มาจากแยกจากรัสเซียแล้วก็รัสเซียด้วย
อืม
หนึ่งสองนี่ เก่งมากๆอ่าแต่พอถึงเลขสามเลขสี่นี่คือนิสัยไม่ดี
ดุดันดุดัน บางทีไม่บางทีวันบางทีคือเขายังยืนระยะวางการยืนระยะยังไม่เก่ง
อืมอืม หลายหลายครั้งนะโอ้โหจังหวะกดมาตีของกาลิสครับ แม่แกทำได้ดีนะครับ เพชรประเสริฐโยกขยับ กาลิสเบียดเข้าหาแล้วครับ
ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของเพชรประเสริฐเลยนะอืม เด็กคนนี้คนนี้นี่หัวใจนี่ต้องบอกว่าเกินร้อยครับ
อืมโอ้โหจังหวะสาวหมัดเจอศอกล็อกในได้ ตีด้วยขวาเจอขวาสวนครับ โอ้ โหลักษณะการการจับของกาลิสดูครับโอ้โห
อื ม
อ่าแกกดลงมาตีเลยครับ
ว่า มาเขาบอกนี่แหละครับที่มาที่ไปของคำว่าสูงยาวเข่าดีครับอืม
อืม โอ้โหทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเอาแล้วครับเพชรประเสริฐเบียดแล้วครับเบียดพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับ
อ่า
อ่า ไม่กล้าก็ ไม่กล้าเข้าทำเสือจะได้ลูกเสือได้อย่างไรครับ
แน่นอนครับไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะครับเดินเบียดเดินชนครับเพชรประเสริฐครับหมู่หกบ้านบางลาน
อ่าฮะ ขยับเจอทีบ
อืม
ต้องลุยแล้วครับเพชรประเสริฐ อ่ากาลิส อ่ากาลิสนี่พอเวลาแกทำได้ปั๊บนี่แกออกมาผ่อนเกมครับ
อืมถือว่าแกรู้จักผ่อนเกมนะพี่อ้นนะ
อืม
จังหวะจับคอของแกเนี่ยโอ้ดุดันเหลือเกินครับ
โอ้แล้วพิกัดนี้แกได้สูงได้ลอยครับอ่าเอาละจังหวะสาวหมัดแรกกัน อือหือ
อ่าครับแต่ต้องดูว่ายืนระยะแล้วเป็นอย่างไร
อยู่ที่ใครแม่นกว่าด้วยครับอาวุธ
อ่า อยู่ที่ว่าปลายปลายเหมือนพี่อ้นบอกนะครับ ว่าอย่างไรครับ อ่า
กาลิสนั้นถ้าต้องบอกว่าแกยังเด็กแกอาจจะ เหนื่อยง่ายแล้วหายเร็ว อือหือ นี่ครับ อย่างที่บอกแล้วครับมวยไทยนี่มีองค์ประกอบหลากหลายครับกาลิสถีบซ้ายไว
แกถีบดีเหลือเกินครับ
เพชรประเสริฐโยก
อ่า
พยายามจะใช้ซ้ายวัดระยะแล้วครับเพชรประเสริฐโอ้โห้
โอ ย
แกวิ่งมาปักศอกดื้อๆเลยครับ
แม่ถ้าแกไปเรื่อยๆไม่เร่งไม่เร่งนะ เพชรประเสริฐเหนื่อยเลยนะพี่อ้นนะ
อืมฮึดูครับวงใน
อืม
เพชรประเสริฐพยายามจะโต้ด้วยเข่าขวา
อ่าแต่ว่าเพชรประเสริฐนี่แกเฉยๆครับหน้าตาเฉยๆครับหมดยกที่สองครับ
มาดูครับ ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับแล้วเติมด้วยแข้งขวานะครับแล้วนี่ครับจังหวะแกกดอย่างนี้ครับ โอ้โหกดแล้วตีเลยครับดีที่วุฒิพัฒน์ชุมขุนนั้นแยก พยายามจะลงล่างแล้วพยายามจะต่อยหมัดเจอหมัดหนึ่งสองของ คาริสครับแล้วจังหวะเตะก้านคอ โอ้โหนี่ครับปักด้วยศอกซ้ายแล้วลงล่างครับ ยกที่สามครับเอาแล้วครับลุยต่อเลยครับ
มาดูอันสามครับ อืม อ่าช้าไม่ได้นะครับเพชรประเสริฐครับ โอ้แต่วันนี้ครับขยับเจอทีบขยับเจอทีบครับ
โอ้แกสูงยาวแต่แกไม่เก้งก้างนะครับสู้แล้วถีบซ้าย อ่า แล้วครบเครื่องด้วยนะครับอาวุธอืมพยายามจะลงล่างครับคาริส เพชรประเสริฐลุยเลยครับวงในพยายามจะขวางหน้าแล้วกดแขนไว้ ตีด้วยซ้ายครับโอ้เรื่องหัวใจนี่สอบผ่านเลยครับเพชรประเสริฐ
เอาละครับ อืม ต้องเบียดให้ย่นให้เย่าให้ได้ครับ
อืม
อ่า
อ่า เอาละครับว่ากันต่อครับเพชรประเสริฐ เดินหน้าต่อกาลิสถีบไว้มาพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาครับแต่ยังไม่โดนนะครับ ต้องเบียดต้องลุยเลยครับเพชรประเสริฐอ้าววงในกดลงมาเอ้าคออ่อนเมื่อไหร่เด้อแม่แต่ใจเหลี่ยมครับ
อืม นี่แหละครับเขาบอกว่าแหมวัดกันที่การยืนระยะนะครับอืมอืม
เอาแล้วครับเข่าขวาของเพชรประเสริฐ เริ่มล็อกได้บ้างแล้วครับ
อ่าเริ่มมีเถียงให้เห็นครับต้องบอกว่าเริ่มมีเถียงให้เห็นแล้วครับ
อืม เรื่องหัวใจนี่สอบผ่านแล้วนะครับโอ้โหจังหวะทีบต่างคนต่างโดนครับอ่า เอาละครับเริ่มออกกันอย่างนี้นี่เพชรประเสริฐเริ่มได้ใจแล้วครับเบียดเข้าหาแล้วครับ
อ่าเริ่มจะมีลูกงอแงให้เห็นอ้าว
อืมฮึ
อืม
วงในล็อกแล้วพยายามจะหมุนเหลี่ยมแล้วปักด้วยศอกครับเพชรประเสริฐขวางหน้าตีตี
เอาละครับเสียงเชียร์นี่แรงนะครับอืม
อ่า โอ้โหเริ่มหันมองพี่เลี้ยงเลยครับ
อ่า
อ่าอย่างนี้นี่ เอาละครับเพชรประเสริฐอยู่ที่เพชรประเสริฐแล้วครับเบียดเข้าหาเลยครับ อ่า
โอ้โหครับแต่ว่า จังหวะโดนนี่ ต้องเร่งให้ตลอดนะเพชรประเสริฐต้องเร่งให้ตลอดนะอืม
โอ้โห อาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ ขึ้นมาลุยต่อครับเรื่องหัวใจนี่เพชรประเสริฐนั้นแกสอบผ่านอยู่แล้วครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาเอาเอาเห็นไหมครับโอ้โห
โอ้โห
อ อย่างที่ผมเรียนเลยครับโอ้โห อืม
บทจะไปก็บอกไม่โทรศัพท์บอกล่วงหน้านะครับแบบนี้ครับ
อ่า อ้าวอย่างที่ผมเรียนครับนิสัยไม่ดีครับ ไปไม่ลามาไม่ไหวเพชรประเสริฐเบียดแล้วครับลุยครับหนึ่งนับ อ้าวเจอเหลี่ยมของกาลิสโอ้โหล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกันครับ ขึ้นขึ้นมาว่ากันต่อ อ่าต้องต้องขอเวลานอกครับอืม
จังหวะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแหละครับ
อืม
โอ้โหครับ ทำอยู่ดีๆครับโดนนับซะดื้อๆเลยครับ
มาดูก็ภาพช้านะครับ แล้วนี่ครับโดนแข้งขวานะครับ แล้ว แกก็อืม ก็ ลงไปนั่งเลยครับ
นี่แหละครับคือคือความเข้าใจในมวยไทยครับ
อืม
อาวุธนี่ดีทุกอย่างนะพี่อ้นนะ
อาวุธดีครับ
อืมแต่ว่าเนี่ยครับ
อย่างที่ผมเรียนครับว่านักมวยคาซัคสถานคีร์กิสถานอุซเบกิสถาน
ประดุก อืม
รัสเซีย
อืม
ไอ้ลงที่สถานสถาน
<laughs>
<laughs> ตามที่ประสบการณ์ที่ผมบรรยายมานะ
อืม
ยกหนึ่งยกสองนี่อันตรายมากๆครับ
โอ้โหครับบทจะไปไปดื้อๆครับ
คือพอลา ไม่เอา เขาก็จะไม่เอาเลยครับมวยพวกนี้
อืม
แต่หนึ่งสอง สามนี่อันตราย แต่ถ้าเลยเลขสามเมื่อไหร่นี่โอ้โห
เขาบอกว่าตัวใครตัวมันครับ <laughs>
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ
อืมใช่ๆ อา บางคนพอกระดูกแกรกๆนี่น่ากลัวนะพี่อ้นนะอืม
ใช่ครับ คือพวกเขาครบเครื่องนะครับ ว่ากันต่อครับ ตุนไว้แล้วหนึ่งนับนะครับเพชรประเสริฐ
อารู้สึกว่าแกจะอกลูกงอแงเลยนะอา
เออ เพชรประเสริฐวางแข้งขวาครับโอ้โห
อืม อุ๊ย อา
หมดยกครับ ดูครับจังหวะเบียดเข้ามา พยายามจะลงล่างครับแล้วล็อกใน ต้องบอกอาวุธดีทุกอย่างแต่นี่ครับ เพชรประเสริฐวางขวาเลยครับ โดนเข้าไปตรงซี่โครงแล้วนี่ครับ แกก้มลงไปนั่งเลยครับ แล้วจังหวะแลกกัน เหยียบวางแข้งขวาครับ
อืมนู่นครับกระจับหล่นลงมาเลยครับ
โอ้โห
<chuckles> กระจับของเพชรประเสริฐหล่นลงมาเลยครับ
อืม
โอ้โฮครับอืม ต้องไปผูกกระจับอีกครั้งครับอืม
อืม
ปลายยกอะครับอื้อฮือโดนกระจับหล่นลงมาเห็นชัดเจนเลยครับ
อืม อ่า
โอ้โฮ
ขนาดไปผูกใหม่แล้วนะครับ
อา
อืม
งานนี้ต้องเสี่ยทศต้องหากระจับใหม่แล้วมั้ง <chuckles> อื้อฮือ สาวสวยครับ
ต้องบอกว่านี่คือ ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ของจริงนะครับมวยไทย
อืมใช่ครับ
โดยเฉพาะที่เกาะภูเก็ตนี่โอ้โห มวยไทยนี่สร้าง รายได้ เข้าประเทศนะครับโดยเฉพาะที่เกาะภูเก็ตนี่เยอะมากๆนะครับ
อืมครับผม
นะครับ
ทั้งค่ายมวยทั้ง
สนามมวย
สนามมวยครับ
นะครับ ไม่ผมจึงไม่แปลกใจว่าถนนทุกสายมุ่งมาที่เกาะภูเก็ตนะครับ โดยเฉพาะการฝึกซ้อมมวยไทย นะครับ แล้วตอนนี้นี่ต้องบอกว่า ค่ายมวย ค่ายมวยไทยนะครับที่ที่ทำมวยไทยจริงๆเนี่ย ในเกาะภูเก็ตในพังงาในกระบี่ใกล้ๆเคียงนะเอฟ ยังมียังมีค่ายมวยที่
ครับผม
ที่ถือว่าเป็นค่ายมวยรากหญ้า
อือฮึ
นะครับที่ที่เยอะมากๆแล้วก็ ส่งเสริมให้เด็กมาฝึกมวยไทยห่างไกลยาเสพติด สนามมวยป่าตองเราให้การช่วยเหลือหลายค่ายแล้วนะครับอ่าแล้วก็ว่ากันต่อครับยกที่สี่ครับ
โอ้โหแก
พยายามจะปักศอกสวนแล้วครับกาลิส อืม แกทำได้นะครับแต่เวลาแกโดนนี่จะจะอยู่ได้หรือเปล่าครับ
เอาละครับ
พอเป็นประเสริฐนี่อยู่ได้แน่นอนครับ
ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับอืม
อ่า
อ่า
อืม ขยับโอ้โหปักด้วยศอกครับแล้วทิ้งด้วยหมัดแล้วล็อกในตีด้วยเข่าเพชรประเสริฐพยายามจะสวน
อืม
เพชรประเสริฐนั้นเรื่องใจนี่ไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะโอ้โห
อืมอืม แม่อาวุธนี่ดีทุกอย่างนะพี่อ้นนะ
อ่าอย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่าอาวุธดี
อืมอืม
อ่า
อืม
อ่าอย่างที่เรียนแล้วครับว่าองค์ประกอบมวยไทยหลายอย่างอาวุธดี อาการต้องดีด้วย
อ่าครับแต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะอืมดึงนับก็จริงครับ
อืม
แต่ว่าอ่า อาวุธมวยนี่ถือว่ายังดีนะครับ อืม นี่ครับปักด้วยศอกครับแล้วก็เด้งครับอืม
เพชรประเสริฐนั้นโดนเยอะกว่านะครับ
โดนเยอะกว่าครับ
แต่เรื่องหัวใจนี่แกสอบผ่านแล้วครับ
อืม
พยายามจะปักศอกซ้ายครับกาลิส ปักศอกซ้ายแล้วครับเจอแข้งขวาแข้งขวาของเพชรประเสริฐเพชรประเสริฐเบียดเข้ามา
อ่าหมัดหนึ่งสองครับล็อกในครับ อืม อ่าเพชรประเสริฐก็พยายามจะตีครับ ต้องโหลดเตี้ยแหละครับอืม
อืมฮึ แล้ว
นี่ครับแกกดมาครับกดอ้าวครับอืม
โอ้โห อืมฮึ แค่ต่อยไปนี่ดูพี่เลี้ยงไปดูเวลาไปครับ อ่าปักด้วยศอกโอ้โห
โอ้โหครับศอกขวาครับ มา อ้าวคราวนี้ลงมาอยู่ข้างล่างครับอืม
อ่า เอาครับขึ้นมาว่ากันต่อครับเพชรประเสริฐเบียดเข้ามา อ่า ถ้าถ้ากาลิดโดนเหมือนเพชรประเสริฐเดินนี่ผมว่าเกมปิดไปแล้วแหละครับ
อื ม
โอ้โห
อ่าครับอืม
เกมมาสนุกอีกครั้งครับ
อืม ต้องบอกว่าเกมยังไม่ปิดนะครับอืมอ่า นี่วงในวงใน เวียงครับอ้าวคราวนี้ครับอืม
โอ้โห อืมฮึ เอาละครับขึ้นมาว่ากันต่อครับ เพชรประเสริฐเดินหน้า เจอทีบครับหมดยก
นี่ครับจังหวะล็อกตีของแกครับแล้วก็ยกทุ่มเลยครับ อ่าขยับเจอทีบครับ หนึ่งสองหัวล่าง กดมาครับ แล้วก็เวียงครับ โอ้โหศอกขวาครับ แต่ว่าหัวจิตหัวใจเพชรประเสริฐครับ นี่พยายามจะตี
ต้องบอกว่าสอบผ่านแล้วครับ
และ
เรื่องหัวใจต้องสอบผ่านแต่เรื่องอาวุธนี่ตอนนี้ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่ามีตุนอยู่หนึ่งนับนี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเอฟ
ถูกต้องนะครับเกมยังไม่ปิดนะอ่า เพราะว่าอาวุธอาวุธแกได้อยู่
ใช่ครับ
อืม
ยกสุดท้ายครับ สามนาทีที่เหลือครับเกมจะเป็นของใคร ฝ่ายแดงนั้นได้ตุนไว้หนึ่งนับนะครับ
อืมใช่ครับอ่าแต่ว่ามุมน้ำเงินนี่ก็ได้อาวุธนะ
อืมอืม
อืมอ่า ก็ดูกันไปครับแต่มองให้เหมือนกรรมการแล้วกัน
<laughs> จะได้ไม่ดราม่า
<laughs> ใช่
ขยับที่ครับ
อืม
เพชรประเสริฐลงล่างอ่าแกก็ลงล่างคืนครับ
อ่ะ
อืมคู่นี้นี่มีปัญหาเรื่องกระจับนะครับโอ
โอ้โหครับ
้
ผลัดกันหลุดครับ
อ่า ต้องลงไปเปลี่ยนข้างล่างนะครับ
อืม
เดี๋ยว มาดูภาพสโลว์กันก่อนครับจังหวะวางซ้ายของ Petchprasert นี่ครับแก พยายามจะลงล่างแต่อื้อหือแกรู้เลยนะครับว่า กระจับหลุด การผูกกระจับนี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นเทคนิคด้วยนะเอฟ
อืมใช่ครับ
ครับ
คู่มวยคืนนี้ก็ต้องบอกว่าสุดมันนะพี่อ้นนะแต่ละคู่นี่
อ่า
ก็เจอกันทุกวันพฤหัสบดีครับสามทุ่มททบห้าครับหลังจากนั้นนี่ ก็จะเป็น Petchnumnoi Official ครับ
ช่อง YouTube นะครับ ก็ติดตามกันได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม
กับช่อง YouTube Petchnumnoi Official นะครับว่ากันต่อครับ โอ้โหทิ้งจังหวะหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งครับ กาลิส Petchprasert ไม่เสี่ยงเลยครับ พยายามจะใช้อาวุธยาวๆโอ้โหได้เจอหมัดเข้าไปล็อกในได้กาลิส เหวี่ยงเลยครับโอ้โห
เอาละครับมาดูยกสุดท้ายเลยครับ นี่แหละครับ ต้องบอกว่านี่อย่าด่วนสรุปครับ
อืมโอ้โห
โอ้โหครับมา เจอศอกกลับครับ spinning elbow ครับสับด้วยศอกครับเล่นฐานล่าง อ่า แยบมาครับอืม
อ่า แล้วก็กดคอโอ้โห
อ่าแกกดอื ม อ่า
Petchprasert เดินหน้าต่อแล้วครับขยับวางซ้ายเกี่ยวได้ ตีด้วยขวาครับ อ่า โอ้โหทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้ง โอ้แล้วถีบไว้ Petchprasert ยังยังไม่เข้าเป้าครับเตะโอ้โห
โอ้
จุดเปลี่ยนของเกมครับแม่
โอ้โดนท้องครับจิ้มลำตัวครับโอ้โห้
โอ
อ่า
อ่า อืม
ทำเขาได้ตั้งเยอะตั้งแยะครับ
โอ้โห อ่าเดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ดูนะครับ อืม ดูครับจังหวะถีบ ต้องบอกว่าเพชรประเสริฐนั้นโดนเยอะนะครับ แต่หัวใจแกนี่เกินร้อยครับแม่พยายามจะ spinning back fist ครับ แล้วต่อยไปต่อยมาดูครับเพชรประเสริฐแกนึกยังไงครับ อ่า
ต่อยลำตัวครับ
นี่ครับต่อยลำตัวครับ โอ้โห
โอ้ยกองปังงางเลยครับ
<laughs> นี่โอ้ยโดนเข้าไปตรงซี่โครงซี่สุดท้ายเลยครับอ่า ปิดเกมเลยครับ
By the way of knockout on the winner Red Corner เพชรประเสริฐหมู่หกบ้านบางลาง.